มาแล้วค่ะ พญานาคมาแล้วนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่องสูบน้ำหัวพญานาคนะคะ นี่ จะมาสูบน้ำตรงนี้นะคะ นี่ จะมาเอาน้ำตรงนี้ออกนะคะ เตรียมพร้อมแล้วนะคะ
อิ่มเข้ม
เสือ
เอาน้ำเติมลงไป
แกไม่ใช่พ่อไปออกแบบหมดคนเดียวหรือเปล่า
ช่วยกินกันคือเล็ก
ฮะ
แกไปออกแบบออกคนเดียวหมดแล้วบอกปะนี่
เอามาน้ำพริกความเค็มเนาะ
สงสัย อืม
เขาทอดเขาเพิ่มเขาพัดมันก็จะถึงแล้ว
เฮ็ดกับข้าวเขาเฮ็ดจางไปก่อนคือเค็มน่ะมันแก้ไขบ่ได้
ไม่ได้แบบนี้
เนาะ
ไม่จดจักเถอะ
แต่คำแรกบ่ได้นี่จมอยู่นี่นะ
แต่คำสุดท้ายนะครับอิ่ม
เอาใส่บ้านเขาอิน มายกประเทศนะ
จะรอบเติมทึบได้ฝีน้ำดำมาคือไปละ
เขาจะแซ่บเลยควายอ่ะ
เอ๊ะคนใส่หน่อยหนึง
เพราะเขาจำไม่ได้
หน่อยๆเค็ม
เอา
เอาตัวเฮียหน่อย
วินน้อย
ส่งใหญ่เลยเหรอไม่กินข้าว
โอ้ยกินข้าวเยอะๆลูกกินข้าวเยอะๆไปกินข้าวเยอะๆลูก
แม่ว่าจะส่งลูก
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านและท่านผู้ชมนะคะ กับเราก็ทำภารกิจเสร็จแล้วนะคะรดน้ำต้นไม้ดอกไม้หรือว่าเปิดประตูทางด้านหน้าเสร็จแล้ว ก็มาทางร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากนะคะ ตุ้มโฮมมื้อเช้านะคะ
ข้าวด้วยกัน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่ค่ะ
เดี๋ยวค่ะเมื่อวานนี้ค่อยเอ็ดมัน
มาค่ะ
มันใส่เยอะเกินไปมั้งแดงยิ่งคืนเลยบาทนี่
น้ำพริกนะคะ ลวกผักนะคะ ผักสดนะคะ
อะไรน้ำซุปมะนาว
เขาจะจ่ายบ้านเขากินบ้าง
ดูดู แม่ครัวแต่งหน้าดูหนีบดอกมงดอกไม้แต่ปากแดงเลย
นี่นี่แหละดอกมะลิรดน้ำต้นไม้ก็อดเด็ดไม่ได้
หืมปนิมอะไรไหมแม่เอิ้นสวามีไหม
อืมห้ามว่านะเฮ้ยไม่ได้เชื่อมะนาวแล้วเพิ่นวันนะ
ถ้าเด็กเผยเปรียวมีรับโทรศัพท์
เขาซื้อมะนาว แล้วลุงว่ามันมักมะนาวเฮ้ย
เธอไป
พอมาคนปลาดุกแซ่บหลายแซ่บหลายเผ็ดไหม
เดียว บอก บอกอันโทรมันนะมากินข้าว
อืมก็อยากเผ็ดแบบนี้แหละ
บอนข้าวอีน้อย
ทั้งเผ็ดทั้งเค็มเลยเอาน้ำมาเติมในน้ำต้มอ่ะ
ๆทำไม
น้ำต้มปลาน่ะ
น้ำส้มบะลุง
ต้มปลาไม่เจอซะอีกนะโอ้ยเค็มเค็มเค็มเล่นข้าวครับบนปลาดุก
ก้นปลาดุก
คือปลาดุกตลาดมาเมื่อวานเนี่ย
มันเป็นอยู่หนองนี่บ่
โอ้ย
อืม
มันเบิดแล้วไปปล่อยเบิดแล้ว
มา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 
มันจะหวานหรือมันจะเปรี้ยวเนาะ
คมเลยเฮ้ย
ป้า เบาๆหน่อยเรื่องความเค็มหน่อยเด้ออันยายอะไรป้าไทยบ้านอ่ะ
ไม่กินเค็มปะ
ใบมันเค็มเกิน
ไม่ได้เค็มหรอกก็ เออก็ใส่เกลือด้วยใส่ปลาร้า
โอ้โหย
ของกระสัก
น้ำปลาร้าน่ะต้มตอนต้มเคี่ยวปลาตอนที่ต้มอ่ะ ต้มน้ำปลาร้าใส่ปลาใช่ป่ะ ปลาร้าก็ใส่ใส่ตัวมัน
อืม
จะใส่น้ำ
เขาให้ เขาให้กินบ่ให้ติ
เขาเอ็ดเพนเลย
โอ้ยบตีไปได้นะมันเข้มเนาะ
อืม
มันจะมากินซอยแน่สันน่ะ
อืม
น้อยๆเข้มๆเขาว่า
เขาก็กินก็ห้าคาบ
ตอนนี้พันแสนก็นั่งกินข้าวนะ
สาม ร้องแล้ว
โอ้พันแสนกินข้าวแล้วตอนนี้
ร้องไห้แล้วนะช่างร้องแหละ
ผู้ใดเฮ็ด
ไปแถวบ้าน
แต่บ้าน มันก็บ่เข้มปานใดละ
กินจิบครับเพราะท่านในเข่าปากอยู่ว่าบ่เข้มมันได้ละ
เป็นว่า TikTok เขาเขากินเลยเขาลบ
ในถ้วยนี้เค็มไหม
มันบ่เข้มบ่เข้ม
เค็มก็ต้มน้ำร้อนมาใส่ไหม
เติมแล้ว
ต้มน้ำร้อนมาละลายก็โอเคแล้ว
ก็พอดีเลย
มันเอาน้ำมันในหม้อ
บีบมะนาวตัดไปนิดนึง
เพื่อน้ำตื่มได้
เขาทำอะไรให้กินแล้วกิน
ลุงเขาไม่กินมะนาวแอน
บ่ได้ครับ
ถ้าเอามะนาวใส่เขาว่าบูด
ผมเป็นคนใจง่ายไปนั่น
สวทำอะไรให้กินแล้วกิน
บ่ได้ครับ
เขาว่าบูดว่าใส่มะนาวแล้วไปแถวบ้านว่า
เอามาแล้วมาแล้ว
เขาจะไปเก็บใบหนามมะเขือมาให้กินได้ปะ
ไปเก็บให้ก่อน
เดี๋ยวเก็บยังไม่กินก็กิน
เป็นยัง
เออ
ลุงบอกเค็มก็แล้วว่าเอฟเพลอกินแล้วกิน
โอ้ยเข้มเลย อืม
อันนี้ของป้า
เกลือกระใสปลาร้ากระใสมัน
เข้มก็เอาน้ำเติมใส่หรอวะ
เติมแล้ว
ก็เข้มด้วยล่ะ
อืม เติมน้ำหรอวะเออพี่จะปนปลาแห้งไงล่ะมันเข้มก็เอาน้ำเติมใส่เข้มอยู่บ่
ไม่ไปกินค่ะ ต้องกินกิน กิน
เริ่มสุดเรา
ไอ้พวก
เพราะบ้านหลังนี้
ของข่อยมีมะนาวบีบตัด
ใครอยู่ต้ม
ไปแล้วขนาดนี้วัด
ถ้าต้มเนี่ย เวลาปรุงตอนปรุงไม่ใส่อะไรอีกมันจะโอเค
มันจะอร่อย
แต่เรื่องตอนปรุงใส่น้ำปลาใส่อะไรอีก
หนูไม่ได้ใส่
แต่ที่นี่เขาไม่กินใช่ไหม
มันคือเค็มนั่น
เข้าใจบ่
บีบมะนาวตัดน้ำพริก
ตัวนี้มันคือบ่เค็ม
สองสาว
ไม่ใส่อืม
เดี๋ยวค่อยมารอบหน้าค่อยมาปนให้กิน
พี่เป็นเหรอ
ปนสูตรค่อย
รอบนี้ก็ผลผลได้รอบเที่ยง
พอจะป่นกินเองอะแบบนี้ ต่อไปจะป่นต่อไปเขาจะไปตำป่นเองอะแบบนี้ทุกเจ้ามีหน้าที่ต้มปลา
สุดเหล้า
ลุงคอยมีนาทีถ่ายเลย
อย่างเดียวเด้อ
อืม
อืม
คือไม่ว่าตอนนี้ไม่ทันจะป่นเนาะ
คอยนึกว่าทุกเจ้าสิแซ่บ
แล้วเอิญประจำเนาะ
อ๋อเค็มเพราะว่าพริกป่น
เพราะเราจะได้คลิปปัง
อืม
รับรองใส่น้ำปลาเครื่องถ้วยกับแซ่บ
อืมเค็มไปดี
บ่มีใครกล้าติบ่
ไม่บางทีน่ะนี่ไม่เค็มใช่ไหมพริกน่ะบางทีเขาใส่เกลือใส่อย่างแล้วเขาปั่นน่ะ
อืม
มันจะมี
มันจะเป็นที่เขาปรุงอ่ะ
อ่าน่ะ
เสือมาเสือ
ถ้าหากว่า
ไปชุดอะ
ถ้าหากว่าลุงเค็มลุงก็จิ้มปั๊บกัดแตงปั๊บเรียบร้อย พอดี
ฉันจะนึงมาอูบเนาะลุงไม่ถึงแล้วโอ้ลืม
เออ
ได้กินผู้เดียวหน่อย
โอ้กาแฟก็ลืมละมั้ง
เค็ม
อืม
ทำงานเนี่ย
กาแฟเนี่ยลูก
เค็มมัน
อืมไม่ถึงอะ
โทรไม่รับมันไม่รับโทรศัพท์
แค่นี้แต่คุยน้ำผู้บ่าวเหรอ
โอ้โหเม็ดอันนี้เข้าไปในคอ
ทำงานแล้ว
มันมันจะออกงอกที่ลำไส้บ่
มีส่วนเพ้อ
ลูกสาวว่าเอาไปน้อยมาป้อนข้าว
เนาะเยอะใส่เยอะใส่
ประมาณ
ต้องเอากินข้าวแล้วจะเดินทางมาจากมา
ให้มันหัดดูแลทำมัน
อืม
กินข้าวแล้วจะเดินทาง
แล้วส่วนกับทุกอย่างก็
กกอก
บอกให้มันกระเฮ็ดอย่าสิ
ก็สูงจากจากป่า
ว่ามันไปส่วนนะแต่มันมาเฮ็ด
เนี่ยบึ้ง เฮ็ดหยังไปทำ
แม่มันก็บ่เป็นจังเทื่อ
โอ้เก็บของทั้งหมดเนาะ
เป็นเองก็ไม่ได้กินข้าว
บ่ซ่อน
น้อย
ไม่ได้
เออก็เตรียมความพร้อมนะ
บ่ซ่อนนี่บ่ได้อยากได้คอนเทนต์อยากได้คลิป
ว่าแกจะอยู่ไหม
อืม
ว่าก็ไปเปิดติ๊กต็อกก็สบายมันแต่อัน
อืม
ตาอันเถียงน้อยบ่
นี่เลย เมงรอมแล้ว
ติ๊กต็อกอันตั้งต่อสั้นบ่
มันแต่ไม่วางเลย
กับอัน
อืม
นั่งติ๊กต็อกกับอันแอะสปาด
น้อยน้อย
ไม่น้อย
ไม่น้อยบ่
จ้ะเมื่อกี้เธอเด้อแม่พาเอ็ดเอ็ดถั่วลิ้นตา
เรื่องหลอนว่าน้ำลูกแต่ละเถื่อน
อืม
แม่นแล้วคำมันอย่างนั้น
เป็นไงกัน
เพิ่นเห็นแอดมินแบบ
หนูค่อยมีแรงเคี้ยวข้าวเลย
เออไปละไป เออแอดมินนะ
ฟันมัน
ฮัลโหลแม่แม่
จริงเหรอ
อืมหากินก๋วยเตี๋ยวน่ะ
แม่
มันหาว
เคี้ยวไปผักมันจะติดคอ
อ้ายมาเมื่อเช้านี่ไป
บางทีกลืนแล้วครึ่งหนึ่งมันอยู่ในฟันครึ่งหนึ่งไม่ฟัน
แย่แย่โอ้ยเสียงเจ้าไปตาย่านเลยเนาะแย่แย่ขึ้นอ้ายมาอิเลโก้ขึ้นขึ้นเบาะมันเหี่ยวใส่เบาะเลยโซฟานะ
เปลี่ยนมุม
เท่าคือว่าเบิง
มื้อเช้านะฮะตุ้มโฮม
กันอยู่ทางในครับแบกมันอยู่ในโอ้ยมันเหี่ยวใส่แล้วเพิ่นว่าอย่าขึ้นอย่าขึ้นโอ้ยฟังเสียงเจ้าก็มันคือสิเป็นตาย่านเนาะบ่กันแห่ใส่มันนี่เลโก้ลงเดี๋ยวนี้ลงมันบ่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 กล้าขึ้นนะโดดลง
เอาอืม
อืม
เออมันมุมสูงมั้ง
ไปแล้ววะ มันฟังความได้ยาสิ
ฟังความก็เหนียวเสือบ่แห้งแล้ว
มีเทมันก็ลงเหรอ
เออเหนียวแล้วมันก็ลง
อืมฟังความไปเลยเพิ่น
วันนี้เอามาปล่อยให้ลงสระเลยป่ะ
ลอยน้ำป่ะ
จัดเต็ม
หาป่า
อาบน้ำให้มันนะบอกว่า
ไปยังอาบ
จัดเต็มให้สองแสบ
อาบ
หนังป่า
อาบเมื่อวานนี้
ลงสระ
อาบน้ำแล้ว
ว่าอาบเมื่อวานนี้นะ
อ๋อ
เมื่อวานลงแต่เช้าเลย
อืม
โอ้คือหอดบางทีกินเนาะเอามาหาป่ามือ
อืม
เออ โอ้โหทันนิกกี้อยู่
คงจะสนุกแน่สิ
ไม่พลาดเพิ่นน่ะนะ
อืม งับเอา
งานนี้
งับเดียว
งับเอา งับเอา
งานนี้ไม่พลาด
งานจบปั๊บต้องมาปรับเลย
อ่ะเค็มอ่ะเติ
ขออนุญาตได้ไหมด้วย
มาแล้
อ้าว
ว สาวน้อย
กินข้าวแล้วยัง
สาวน้อยมาแล้ว
หืมกินข้าวแล้วยังเนี่ย
เอาน้ำใส่ข้างในปะ
มากินข้าวลูกมากินข้าวเร็ว ไปนั่งกับป้าไปลูกไป
มาแล้ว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 
กินข้าวกับลุงปะ
นั่งกับป้าไปเร็ว
โอ
อืมมัน
ไปเร็ว้เร็วเร็ว
อ่าถึงเดี๋ยวนะมา
ไปนั่งกับป้าลุงไป
ขึ้นนะ
ก่อน
นั่งกับป้าลุงไปลูกไป กินข้าวไปเร็ว
อ๋อมันคนอยู่เนาะ
ไปหาลุงไปเร็วไปกิน
ไปกินข้าว
จิ้มดีเนาะ
ข้าวลูกไปกินข้าว
เอาตัวโฮปลาเนี่ยไปเฮ้ยไอ้พี่น้อย
ของไผ่เนี่ย
เร็วนั่นไงป้าบอกแล้วเอาหัวปลาให้มินน้อยป่ะ
อืม
เร็ว
มาแม่มีมาแม่มากินพี่
จะกินไปอยู่
ไปเร็ว ไปหาย่าลูก
มิน
คิดไปเลย
นี่เอาเนี่ยต้มปลาต้มจัง
มาพี่ ก็ยังเรามา
นะคะ กาแฟมาเสิร์ฟแล้วครับพี่น้อง
เอาไปเถอะ
ทุกเช้าต้อง
อืม
กาแฟ สด
TP Coffee
ทีพีนะครับ
อืม
ครับ
อืม
มินมิน
ชื่นใจ
มากินข้าวมาเร็ว
อ่ะถ้าได้กาแฟแล้วอารมณ์ดีทั้งวันนะพี่น้องอ่ะ
มันน่าจะเงียบมั้งแท้ ไม่ใช่
มาแม่
อันนี้ให้มันกิน
เอาฮันนี่ จังใด
มาแม่แม่มานี่มาแม่
เอากินข้าวลงมา
วายขยี้ใจ
อันนี้มา
มาจำนี่
มานี่มาเร็วเร็วมามาให้จ้ำปลาให้ได้ไหมเนี่ย
เรื่อง
ไป ไปกินเถอะลุงไป
ไปเร็วมีน้อยเร็ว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 
เอาอีไปแล้วเอาอีไปแล้ว
แปรก็เฝ้าจังเลยแปรเนี่ยฮะ
เอาอีเสือลุงเก็บหมดแล้ว
อ่ะไอเรื่องอีกคนนึงเอา
ไปลูกไป ไปเร็ว
โอ้ย
โอ้
อืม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 อร่อยแซ่บๆเลยค่ะ FC
ไปกินข้าวสักคนจะค่ำสองค่ำกินข้าวก่อนง่าย
ยาย
ไปกินข้าวลูกไปกินข้าว
ล่างหน้ามันยังไงลูกนะ
อ่ะอ้ำ
คือหน้ามองมองๆนั่นแหละก็ยังว่าได้ล้างหน้าอยู่
พร้อม
อืม
แหละตากแดดบัดมือว่าน
ตาแดดเบิ้ลมือมันเงี้ยลุงเอ้ย
อืมมันไม่ได้เขาห่มเลยเหรอ
ยังปะพร้อม
เออ
มันละเสียงหลัง
มันตับปลาเนี่ยตับปลาดุก
อืมมื้อนี้ไม่ลงเอาป่านะมินเนาะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ
มิน ลงจะลงไปหาปลาไหม
ปลาเครื่อง
สวัสดีค่ะ